วันนี้นะคะนำสแลนด้าชาไทยค่ะ มาที่ร้านอีกหนึ่งร้านค่ะ ไม่ชงเลยเอาชงเลยค่ะคุณพี่สองซองชงตรงนี้ได้ไหมคะ เดี๋ยวไม่เห็นจ้ะ
สองซองต่อแก้วใช่ไหมคะ
สองซองสองซองหนึ่งแก้วสองซองก็คือสาเหตุที่ชงสองแก้วนะคะ เพราะว่าจะให้คุณพี่ดื่มด้วยค่ะ อยากทราบรสชาติเย็นค่ะ นี่ซองแรกคนบอกว่าให้พี่ก็ใส่น้ำในปริมาณที่เคยชงปกติเลย แต่สำหรับสแลนด้าชาไทยเรานะคะ ถ้าสองซองจะแซ่บมาก นี่
ค่ะ คืออันนี้ไม่ต้องใส่
ไม่ต้องใส่อะไรเลยค่ะ
นมไม่ต้องใส่อะไรเลยคือสำเร็จมาแล้ว
แล้วก็ หนึ่งซองแค่60แคลอรี่พี่
โอ้
คือ ไม่อยากจะเอ่ยก่อนอยากให้พี่เขาชิมเองแล้วก็จะได้บอกทุกสิ่งทุกอย่าง
อ่าได้ได้ค่ะ
นี่แล้วก็เดี๋ยวเทใส่แก้ว
อืม
นี่คือหนึ่งแก้วจะอย่างนี้ คือถ้าสมมติใครอยากจะใส่นมก็ใส่แต่ไม่ใส่นมก็ไม่เป็นไรพี่เทไปเลยค่ะหมดแก้วค่ะ
น้ำแข็งไม่ใส่เนี่ยค่ะ
ก็เทไปแล้วก็ดื่ม เดี๋ยวเติมน้ำแข็งอีก ต้มน้ำแข็ง ครึ่งอ๋อแล้วปิดอย่างนี้เลยแต่เดี๋ยวอีกแก้วหนึ่งเราจะแบบใส่นมนะคะ
โอเค ใช่ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือ120แคลเพราะว่าสองซองนี่ คุณพี่ไม่ใส่นมนะจ๊ะอยากจะชิมแบบ รส original เลยเดี๋ยวเรามาชิมกันจ้า อ้นน่ะรู้อยู่แล้วล่ะว่าอร่อยแบบไหนอ้นอยากทราบความรู้สึกของพี่
อะไรนะคะ
จ้า
อืมอร่อยค่ะ
รสชาติมันเป็นยังไงคะ
รสชาติก็เข้มข้นดีแล้วก็ คือข้นแบบไม่มีนมอ่ะ นึกออกไหมคะ
คือรสชาติมันเหมือนกับที่พี่ขายเลยไหมคะ เป็นเหมือนชา
ค่ะเป็นแบบชาปกติใช่ค่ะเหมือนกันเหมือนกัน
ปกติของเราใช่ไหม เอ๊ะหรืออร่อยกว่า
เอออร่อยกว่าค่ะ <laughs> ใช่ค่ะอร่อยกว่า
คือมันเหมือนชาเหมือนกับแบบไม่รู้ว่าเป็นชา ที่ดื่มไปแล้วแคลอรี่น้อยเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือเหมือน
อร่อยใช่ชาเย็นปกติ
ชาเย็นปกติ อีกจิบหนึ่งอีกจิบหนึ่ง ชื่นใจไหมคะ
ชื่นใจค่ะ
เข้มข้นเนาะ
เข้มข้น
อร่อย
อร่อยแบบว่าข้นแบบอร่อยอ่ะ
นี่เห็นไหม
ใช่ค่ะคือไม่ต้องใส่นมเลยอ่ะโอเคค่ะได้เลย
สองซองจบเลย
จบเลยสองซองค่ะ อร่อยค่ะอร่อย
เมื่อกี้บอกว่าเอ๊ะพี่จะลองใส่นมไหมคะพี่บอกดื่มแบบไม่ต้องใส่นมก็ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สุดยอดสแลนด้าชาไทยจ้ะ